ไม่โลภไม่ถูกลวงไม่หวงไม่เสียเปรียบ ธรรมะสวัสดีครับวันนี้ มาพูดกันถึงเรื่อง การใช้ สื่อสาร หรือว่าออนไลน์เครื่องโซเชียลต่างๆหลอกลวง ของมิจฉาชีพ ที่ในปัจจุบันนี้ก็ เห็นมีมากมายนะครับเช่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่ง SMS ข้อความ มาในนามของธนาคารนั้นธนาคารนี้ แล้วก็ให้ยื่นกู้ได้เท่านั้นเท่านี้นะ ท่านผู้ฟังระวังนะครับอย่าไป กด ลิงก์ฮะลิงก์ที่เขาให้กดไปนั่นติดต่อกู้ยื่นกู้กดไปตามลิงก์เนี่ยนะมันอาจจะมีไวรัส แล้วก็เคยฟังมาว่าบางทีนั่น เงินในบัญชีอาจจะสูญหายได้นี่ เพราะฉะนั้น ถ้าเราปิดประตูภายในนะ คืออันโตไปปัจจัยนะปัจจัยภายในคือตัวเราอ่ะคือห้ามความโลภ ในสิ่งที่ไม่มีเหตุไม่มีผลอ่ะดังที่ผมขึ้นคำของท่านเจ้าคุณเก็บ ว่าไม่โลภไม่ถูกลวงไม่หวงไม่เสียเปรียบในยุคปัจจุบันนี้เอามาใช้ได้เลย เพราะเราจะถูกเขาลวงเขาล่อ เขาหลอกได้เนี่ยก็เพราะว่า เรามีความโลภในใจ เคยฟังมาว่า มีแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มหนึ่ง ทำทีว่าทำทอง สร้อยคอเนี่ยแหละตก แล้วก็ ไป เก็บในขณะที่คนอื่นเห็นน่ะ แล้วก็บอก ขายเอาไหมเนี่ยสทองอาจจะมีมูลค่า เส้นใหญ่นะแลกกับทองที่มีอยู่ไหมเนี่ยแต่เป็นทองปลอมเนี่ยคนที่มีความโลภอยากจะได้ของที่ ดูเหมือนว่าตัวเองไม่มีค่าตัวเอง แขวนอยู่เนี่ยฮะห้อยสร้อยทองอยู่เนี่ยเป็นทองแท้แน่ๆก็อยากจะได้ทองที่เห็นเขาเก็บที่ตกมาเนี่ยมันเป็นแผนกลโกงของคนโกง ก็อยากจะได้เส้นใหญ่กว่าเส้นโตกว่าก็ยอมเปลี่ยนกับเขาเนี่ยสุดท้ายแล้วเป็นทองปลอมนี่เนี่ย อันนี้เป็นหลายๆเรื่อง ปัจจุบันก็มีเรื่องดารานะฮะดาราบางท่านก็ ถูกติดคุกติดตารางก็มีเพราะไปพัวพันกับแก๊งในยุค อะไร 3D Forex 3D อะไรที่มีข่าวดังๆอยู่เนี่ย ก็เป็น เกี่ยวกับความทุกข์ของคนรวยหรือจะเป็นความทุกข์ของดาราก็ได้ซึ่งอาจจะ อยากจะ ร่ำรวย อย่างรวดเร็วนะแต่บางที ไม้สูงเกินต้นมักจะหักโดยลมบนคนสูงเกินคนมักจะทนอยู่ไม่ได้ สุดท้าย ทางการตรวจสอบดูก็ว่าเป็นการแชร์ลูกโซ่ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ สืบสาวไปก็ดาราหลายท่านเลยนี่ บางท่านก็ถูกจับติดตารางไปแล้วมีส่วนเกี่ยวข้อง คนที่ก่อตั้งจริงก็ถูกจับไปแล้วเนี่ยฮะ ในปัจจุบันก็มีมากมายเหลือเกินบางทีโทรศัพท์เข้ามานะครับบอกว่าคุณเป็นหนี้บัตรเครดิตบ้างทั้งๆที่ไม่มีก็รู้นะฮะ อันนี้ก็ต้องขอให้ตั้งสติ จะเห็นประโยชน์ของสติความระลึกได้และปัญญาความรอบรู้ มีสติก็จะได้ไม่ตกใจนะมีสติมีปัญญาก็ทำให้เรารู้เท่านะรู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้เมื่อเขาโทรมาว่าคุณเป็น บัตรเครดิตอย่างนี้ถ้าไม่เป็นก็คือบางที ตัดไฟแต่ต้นลมคือตัดสายไปเลยนะถ้าอยากจะรู้ก็ฟังไปมันเป็น call center นะฮะ call center มาฟังแล้วก็เห็นทำแล้วก็ตัดสายไปเลยมันเป็น call center ระบบอัตโนมัติ ซึ่งบางคน เขลา คือเบาปัญญา ก็ให้กดนู่นก็กดนี่ตกใจทั้งๆตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยตายจริงเว้ย เรานี่นะไปกู้อะไรที่ไหนอะไรต่างๆนานาไปเชื่อเขาเนี่ยนี่แหละครับเราต้องมีหลักของตัวเอง นะจะเห็นคุณค่าของธรรมะมากขึ้นว่า ไม่โลภไม่ถูกลวงไม่หวงไม่เสียเปรียบ ตัด มูลแห่งกิเลสนั่นคือความโลภความโกรธความหลงให้เป็นตัวของตัวเองในยุคปัจจุบันนี้นะ เพราะมันมีสื่อชักให้รักชักให้โลภชักให้โกรธชักให้หลงมากมายเหลือเกินนึกถึงคำโครงของเจ้าประคุณสมเด็จ พระธริยันมุนีอดีตเจ้าอาวาสวัด จักรวรรดิราชาวาสนะฮะพระนามเดิมท่านว่านามเดิมท่านว่าทีปุณกะมหาเถระประเรียนธรรมข้าประโยคท่านประพันธ์ไว้ว่า อย่ารักอย่าเคียดแค้นปวงชน ทำถูกทำผิดยนเยี่ยงไว้ เป็นคติแนะนำตนรุสวัสดิ์ปวงแฮ ทิ้งชั่วถือชอบใช้เยี่ยงนี้ดีเสมอ นี่ เราอย่าไปรักไปชังเมื่อฟังข่าว โดยไม่พิจารณา เราเอาเข้ามาเป็นครูอันไหนไม่ดีก็อย่าไปทำอันไหนดีก็ทำตามเขา ในปัจจุบันนี้ถึงบอกว่าสติปัญญาป้องกันกลโกงได้อย่างฉมังเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ยุคสื่อสารไทยแลนด์ 4.0 ความรู้บนเทคโนโลยีนี้ ท้าทายสติปัญญาของคน นะครับว่าเราจะรู้เท่ารู้ทันไหม แต่เมื่อเรารู้เท่ารู้ทัน ก็เราก็เผื่อแผ่ป้องกันคนอื่นด้วย เพราะว่าอย่างไรธรรมะย่อมชนะอาธรรมแต่ในสังคมของสุจริตชนก็จะมีมิจฉาชีพชนเหมือนกัน เราก็ต้องทำให้สังคมดีเยี่ยมเราก็ต้อง ทำให้สัมมาชีพชนเนี่ยเจริญนะฮะพวกมิจฉาชีพนั่นก็พยายามกำจัดให้หายไปเลยถึงมีการ ตั้งคุกตั้งตารางมีตำรวจพิทักษ์สันติราษฎร์ รักษาความสงบของชุมชนที่จะมีเนี่ยเพื่อป้องกันพวกมิจฉาชีพนี่นะฮะ มิจฉาชีพบางคนใช้อิสรภาพเกินขอบเขต ก็ถูกสุดท้ายผลกรรมก็ต้องถูกจำกัดเสรีภาพของตัวเอง เช่นเอาปล่อยไว้จะไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่นก็ต้องกักไว้ห้ามออกไปอยู่เหมือนคนปกติชน นะถูกกัดแดนกัดอะไร ก็เพื่อที่จะ ป้องกันให้สังคมสงบสุขนั่นเอง เพราะว่า อยู่แล้วใช้อิสรภาพเป็นพิษเป็นภัยต่อผู้อื่น ใช้อิสรภาพเกินขอบเขต เพราะฉะนั้นจะอยู่แบบอิสรภาพไม่ได้ก็ต้องถูกกักสิทธิ ไร้อิสรภาพ ถูกจำจองอยู่ในห้องขังนั่นเอง นะครับก็พูดพอสมควรเก็บเวลาไว้ก่อนมีโอกาสจะพูดต่อไป สวัสดีครับ